แล้วก็จงใจที่จะ กลืนกินอาหารในเวลาวิกาลคือหิว แบบนี้จะมีกั้นผลนิพพานกั้นสวรรค์ไหมฮะ
ไม่มีครับ
โยมไม่มีนะ
ไม่มี
โอ้โหทำไมโยมดีเหลือเกินเนี่ย ทำผิดแบบเดียวกันเลยเนี่ยไม่กั้นมรรคผลนิพพานไม่กั้นนะเออไม่กั้น อ๋อไม่กั้นนะ โยมก็สำรวมระวังต่อไป แล้วทำไมพระถึงกั้น อ๋อ คุณธรรมต่างกันข้อปฏิบัติต่างกัน เป็นแบบนั้นไหมฮะอาจารย์
ครับภาวะภิกษุนี่พระพุทธเจ้ายกไว้เป็นอุปสัมบันที่สูง ฉะนั้นแล้วในสิกขาบทต่างๆมีผลต่อข้อประพฤติปฏิบัติทั้งหมดก็กว้างขวาง ฉะนั้น ในส่วนที่ อาณาพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วเนี่ย ในส่วนพระภิกษุที่ยังไม่ได้กระทำคืนในล่วงละเมิดอยู่ ไม่ได้ทำตามคืนตามธรรมเนี่ยก็ยังมีผลต่อ ความเป็นไปในส่วนการปฏิบัติกั้นทั้งหมดเลยนะการฝืนพุทธอาณาเนี่ยสังเกตดูก็แล้วกันจะมี สภาวะเรียกว่าโทสะเล็กๆบางทีก็มากก็ได้นะแต่พูดถึงว่านิดหน่อยก็มีการที่รู้แล้วปล่อยปละละเลยตอนนั้นเป็นสภาวะที่เป็นอกุศลแน่นอน เนี่ยเมื่อมีสภาวะนี้เป็นไปเนี่ยนะ แล้วพร้อมกับว่า อาณานั้นเป็นของพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ทรงตรัสเอาไว้เป็นปกติของภิกษุที่จะต้องมีศีลเหล่านี้ต้องสำรวมทั้งข้อวัดต่างๆ ก็เลยเป็นการกั้นในฐานะที่ท่านบอกว่าเป็นอันตรายด้วยอันตรายคือมีอยู่จริงนะโยมนะ อันตรายนี้มีอยู่จริงถ้าหากไม่กระทำคืน สิ่งเหล่านั้นแล้วก็เป็นอันตรายต่อมรรคผลนิพพานที่ภิกษุมุ่งหวังจะได้อยู่ ทั้งเป็นอันตรายต่อสุคติด้วยที่จะไปด้วยครับจะกั้นหมดอาบัติเล็กๆน้อยๆทุกกฎนี่แหละไม่ต้องพูดถึงอาบัติใหญ่นะทุกกองเลยทั้งเจ็ดกอง ล้วนแต่ เป็นอันตรายนะต่อมรรคผลนิพพานอันตรายต่อทุคติทั้งสิ้น ทีนี้มาดูองค์ต่อนะองค์เมื่อสักครู่มีสามองค์ต้องครบองค์สามเท่านั้นจึงจะเป็น อาบัติ นะเป็นอาบัติก่อนนะส่วนอาบัตินั้นจะกั้นไม่กั้นอยู่ที่ว่า ท่านรู้หรือเปล่าว่าเป็นอาบัติอย่างนี้ ถ้ารู้ทั้งรู้แล้วไม่เมื่อรู้เป็นอาบัติแล้วไม่แสดงคืนนี้จะกั้นแต่เมื่อที่พระอาจารย์พูดในมุมที่ว่าเป็นปณติวัชชะเนี่ยบางครั้งไม่รู้ ว่าเป็น อาบัตินะเข้าใจว่าฉันได้หรือไม่มีใครบอกท่านยังไม่ได้เรียน นะแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นยาแต่จริงๆเป็นอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะ นะเนยบางอย่างเป็นยาเป็นเภสัชเนยบางอย่างเป็นอาหารที่ผสมนมลงไปมันจะมีนัยยะอีกอย่างนี้ด้วย เนยทุกวันนี้นะนะ นั้นถ้าเป็นอาหารก็จะมีโทษในส่วนนั้นแต่เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่กลืนกินได้ ก็ยังไม่มียังไม่มีอันตรายก่อนแต่ถามว่ามีอาบัติหรือยังมีแล้ว เนี่ยตรงนี้องค์เนี่ยจับประเด็นที่ว่ามีอาบัติหรือไม่มีอาบัติ นะ มีองค์สามเป็นเวลาวิกาลหลังเที่ยงวันไปจนถึงอรุณขึ้นสองเป็นยาวกาลิกคือเป็นอาหารเป็นโภชนะห้าอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าขาทนียะโภชนียะเนี่ยเป็นขาทนียะ แล้วก็มีการล่วงลำคออัจโชหรนังเนี่ยกลืนกินลงไป บางที่มีถึงสี่นะถ้าเป็นในของส่วนสามเณรก็จะรวมเอาอนาบัติที่เป็นการ เป็นบุคคลไม่เป็นบ้าเข้าไปด้วยนะขององค์สี่ ทีนี้ ในสมุฏฐานการเกิดอาบัติโยมในพระวินัยเนี่ยท่านจะประมวลเหล่านี้เอาไว้ด้วย นะการตั้งขึ้นของอาบัติเนี่ยจะมีเหตุ ทำให้เกิดอาบัติได้ในข้อนี้ท่านบอกสมุฏฐานเนี่ย เป็นเหมือนกับเอละกะโลมะ สิกขาบท ตรงนี้เนี่ยถ้าไปดูในที่ไปที่มาก็จะบอกว่ามีอยู่สองอย่างทางกายกับทางกายกับจิต มีสองเอละกะโลมะ สิกขาบทนี้เกี่ยวกับการนำขนเจียม แพะขนแกะเนี่ยนะนะไปเกิน นะ หนทางไกลเกินนะที่พระองค์กำหนดไว้ เอาไปทางกายนั้นการกลืนกินเนี่ยไปเทียบตรงนี้ได้เพราะมันเป็นต้องพูดไหม ไม่ต้องพูดมันจึงไม่ต้องมีวาจาเข้ามาเกี่ยวข้อง กายลำพังกายกับกายจิตก็คือมีจิตคิดจะกลืนด้วย นะ ถ้ามีไม่มีจิตคิดจะกลืนก็คือว่าเป็นยังไงไม่ได้คิดจะล่วง เพียงแต่ว่ากลืนลงไปก็คิดว่ามันสิ่งที่กลืนกินได้ก็กลืนลงไปแต่ทั้งรู้ทั้งรู้ว่าโทษก็ยังฝืนกลืนกินมันก็จะเป็นเรื่องของกายกับจิต ตรงกันอย่างนี้ งั้นในสมุฏฐานเนี่ยมีทั้งหมดสองอย่างนี้ แต่ในส่วนของ ยาวกาลิก นี่ประเด็นนี้โยมนะต่อไปจะเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวว่าเราจะแยกแยะได้อย่างไรว่าอันไหน พระฉันได้อันไหนพระฉันไม่ได้ในเวลาวิกาล เนี่ย รายละเอียดเหล่านี้จะต้อง มาทำความเข้าใจเพิ่มเติมซึ่งมีจุด เล็กๆน้อยๆโยมนะละเอียดละเมียดละไมธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยพระวินัยเนี่ย ยังต้องอาศัย พระเถระโยม เป็นผู้แสดงเป็นผู้ชี้แจงนะพระอาจารย์ท่านพร้อมที่จะให้เรา ได้ซักได้ถามด้วยนอกจากท่านแสดงนั้นจะถามด้วยนะโยมนะหรือโยมถามได้ได้ในโอกาสต่างๆได้ครูบาอาจารย์ก็สามารถถามได้ในส่วนนี้ เพราะคิดว่าฟังอย่างเดียว นะถ้าไม่ถามเนี่ย จะเข้าใจไม่หมด นะโยมจะเข้าใจไม่หมดจะเก็บรายละเอียดไม่ได้บางท่านเห็นว่าเราเข้าใจแล้ว ถ้าคำถามนั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์ด้วยแน่นอนเป็นประโยชน์อยู่แล้วกับตนเองและคนอื่นก็ถามด้วยตโยมนะถามด้วยจะเป็นการดีอย่างยิ่งนะในส่วนนี้ต่อไปจะให้ท่านพระอาจารย์ท่านขยายความ คำว่า ยาวกาลิกนะโยมซึ่งอาจจะเชื่อมไปถึงยามกาลิกสัตหกาลิกยาวชีวิกด้วย อันนี้นะอันนี้จะได้นิมนต์พระอาจารย์
เกี่ยวกับ กาลิกหย่อมกาลิกเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องกลืนกิน ภิกษุกลืนกินเข้าไปนะเรียกว่ากาลิก แต่ก่อนที่จะพูดถึงกาลิกได้ตอบคำถามเมื่อเช้าสักนิดหนึ่ง ในคราวที่โยมนำอาหารมาเพราะมันเกี่ยวข้องกับพระ โยมมาจัดไว้ที่เต็นท์แล้วก็ไปนิมนต์พระมาว่านิมนต์พระคุณเจ้า รับข้าวต้ม ข้าวต้มปลาข้าวต้มอะไรก็แล้วแต่ ภัตที่นำมาเฉพาะเนี่ยไม่เป็นคณะโภชนะ คำว่าภัตที่นำมาเฉพาะก็คือในคราวใดก็ตามที่เขาจัดวางภัตไว้ที่หอฉัน แล้วเที่ยวไปบอกกับพระภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตในถนนว่านิมนต์ท่านรับภัตที่หอฉันภัตในนี้คือพวกข้าวสุกนะมี ข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อ นะนิมนต์รับภัตที่หอฉันขอรับ ในฐานะเช่นนี้ท่านบอกว่าย่อมไม่ควร โยมตั้งอาหารไว้ที่หอฉันเห็นพระเดินอยู่ที่ถนนไปนิมนต์ท่านให้มารับแบบนี้ไม่ควร ลองเทียบเคียงดูนะโยมตั้ง ข้าวต้ม ข้าวอะไรก็แล้วแต่วางไว้ในบริเวณเต็นท์และพระท่านเดินมาจากที่พิจารณาอาหารและโยมก็นิมนต์ นิมนต์พระ มารับอาหาร จะเป็นคณะโภชนะหรือไม่นะ แต่ถ้าหากว่าพวกชาวบ้านถือเอาภัตไปในที่นั้นๆเรียนว่านิมนต์รับเถิดขอรับ หรือนำไปยังวิหารก่อนทีเดียววางไว้ในที่อันสมควรและถวายแก่ พวกภิกษุผู้มาถึงแล้วมาถึงแล้ว อย่างนี้เนี่ยใช้ได้ชื่อว่า เป็นภิกษาที่เขานำมาเฉพาะ คือในคราวที่พระท่าน เดินไปที่ตามถนนนะโยมก็นำข้าวต้มไปอันนี้มนต์รับอย่างนี้พระรับได้ แต่ถ้าเราวางไว้และนิมนต์ท่านมารับอย่างนี้ไม่ได้ ภิกษาที่เขานำมาจำเพาะนะย่อมสมควรแต่ถ้าเขาเตรียมทานไว้ที่โรงครัว เอาอาหารไว้ที่โรงครัวนะ แล้วเที่ยวไปยังบริเวณนั้นๆเรียนว่านิมนต์รับภัตที่โรงครัว ไม่สมควร ทีนี้โยมมาตั้งไว้ที่เต็นท์นิมนต์พระคุณเจ้า รับข้าวต้ม ข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มกุ้ยนะถ้าเป็นยาคูเหลวๆเนี่ย แบบนี้เนี่ย ได้ไหม เกี่ยวกับภัต ถ้าเกี่ยวข้องกับอาหารโยม เกี่ยวข้องกับอาหารนะ ไม่ได้ ไม่สมควร ถ้าหากว่าทายกนำภัตตาหารไปสู่สำนักของภิกษุทั้งหลายผู้ยืนแล้วในที่นั้นๆมีระหว่างถนนเป็นต้น แม้ในภัตที่ทายกวางไว้ที่ประตูแห่งเรือนเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุทั้งหลายถวายอยู่ว่า นิมนต์รับภัตตาหารเถิดขอรับ ดังนี้ก็ใช้ได้ คือถ้าเรานำอาหารไป ถวายพระอย่างนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าตั้งอาหารไว้ ข้าวผัด ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงตั้งไว้แล้วก็ไปนิมนต์ท่านให้ท่านมารับอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ย อันนี้คือตอบคำถามเมื่อเช้านี้นะ ทีนี้มาดูคำ ตกลงแล้วไม่ได้นะโยมนะ
สรุปแล้วไม่ได้
สรุปแล้วไม่ได้
อ๋อ
คือต้องมีการมารับพร้อมกันด้วยคืออยู่ในช่วงระยะ สิบสอง นิมนต์แต่ละรูปแต่ละรูปแต่ละรูปมาเนี่ยสี่รูปเลย
แต่ถ้าเราไม่ได้ยินนะครับ
ฮะ
ผมไม่ได้ยินอย่างเงี้ย ผมไม่รู้แล้วผมก็เดินมาตามเวลาเคาะระฆังแป้งแป้งก็มาแล้ว
รูปเดียวเลย
ก็มากับกลุ่มนั่นแหละแต่ผมไม่ได้ยินนะ
เกี่ยวกับการนิมนต์ก็คือ เกี่ยวกับคณะโภชนะเนี่ยโยมนิมนต์ ภิกษุตั้งแต่สี่รูปไป รับโภชนะโดยเอ่ยชื่อออกชื่อโภชนะ
ครับ
หรืออีกอย่างหนึ่งคือพระนี่ขอ
อืม
ขออาหารโดยออกชื่ออาหาร
ขอก็เป็นเหมือนกัน
นะ ถ้าหากว่า โยมนิมนต์พระโดยมีพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเป็นตัวแทนรับอันนี้เป็นหมดนะ
อืม
เป็นหมดเราบอกอ้าวท่านโยมนิมนต์ แล้วก็มีสัญญาณระฆังเรียก
รูปอื่นแม้จะไม่รู้เรื่องก็
เป็นอย่างเช่นพระภัตตุเทศรับ
เป็นไปด้วย
อย่างภิกษุที่อยู่ในอาวาสนั้นนะมีอยู่ยี่สิบรูปมีรูปหนึ่งเป็นภัตตุเทศรับ อีกสิบเก้ารูปไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็ไปตามที่โยมนิมนต์นั่นแหละ แบบนี้ก็เป็นเหมือนกัน
อืม
นั้นท่านยังบอกว่าภิกษุผู้เป็นภัตตุเทศผู้ ทำหน้าที่ในการ จัดกิจนิมนต์ภาษาที่เราเข้าใจง่ายเนี่ยต้องเป็นผู้ฉลาด ต้องมีวิธีการเปลื้องภิกษุ ไม่ให้ต้องอาบัติในข้อนี้
นั้นใครถ้า
ฉะนั้นเวลาโยมนิมนต์นะ
จะเปื้องยังไงดีครับอาจารย์เปื้องยังไงดีครับ
ฉันเช้าฉันเพล ฉันเช้าฉันเพลนั่นแหละ
ถ้าโยมนิมนต์ว่าฉันเช้าฉันเพลแต่ถ้าหากว่าโยมไม่รู้
อ่า อย่างเงี้ยใช้ได้
โยมก็บอกว่านิมนต์พระคุณเจ้ามาฉันก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะพิซซ่านะไก่ย่างไก่ปิ้งอย่างนี้
อ๋อ
จะเปื้องยังไงดีครับอย่างนี้
คือนิมนต์มาแล้ว
ครับ
อ่า ก็บอกว่าโยมอาตมาจะรับภิกษาที่สมควร อย่างนี้ก็ใช้ได้อันนี้จะอยู่ในวินยสังคหะอรรถกถาท่านแนะนำในลักษณะนี้
อืม โอ้ตรงนี้นี่
หรือเอาคำใดคำหนึ่งก่อนหน้าที่โยมนิมนต์ อย่างเช่นว่า ท่านพระอาจารย์หรือพระคุณเจ้า วันที่ห้าที่จะถึงนี้เนี่ย โยมนิมนต์ฉันเช้า เนี่ยโยมนิมนต์ฉันเช้าหรือโยมนิมนต์ฉันเพล โยมนิมนต์แบบนี้ไว้ พอมาในวันที่ห้าจริง มีโยมนิมนต์ฉันข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง ไปได้แต่ใส่ใจว่า เราจะไปฉันเช้าไปฉันเพล เนี่ย
เอาคำแรก
เอาคำแรกที่สมควร
โอ้มีทางออกเยอะนะโยมนะ
มันจะมีวิธีในการหาทางออก
วิธีมีเยอะ
โยมอย่าเข้าใจว่าเลี่ยงบาลีนะโยมนะไม่ใช่เป็นการเลี่ยงเป็นการศึกษาเพื่อทำโดยการที่ทั้งโยมก็ไม่มีโทษพระก็ไม่มีโทษบางคนบอกว่าไอ้นี่มันเลี่ยงเลี่ยงบาลีไม่ใช่เลี่ยงโยม เป็นวิธีการที่ท่านแนะนำว่าถ้าไม่ใส่ใจแบบนี้ แล้วไปรับเนี่ยมีโทษ ถ้าหากว่ากล่าวคำนี้มันเป็นการเปลื้องมันเป็นวิธีการ ให้เรามีความเข้าใจในการรักษาธรรมวินัย
มองดูมันเป็นความแยบคาย ของการปฏิบัติ โดยโวหาร และความเข้าใจ แม้อาการรับเนี่ยมันจะเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ โดยวาจาเนี่ยโยมจะเลี่ยงคำ ที่จะมีโทษได้อันนี้ก็คือ วาวจีทวารทำให้เกิดการแยบคายจะไม่ก่อให้เกิดอาบัติ กับพระภิกษุอันนี้
ขอถามนิดหนึ่งนะครับแล้วถ้าหากว่าโฆษกนิมนต์เองนะครับ ตอนเช้าประกาศนิมนต์ครูบาอาจารย์ครับฉลองศรัทธาโยมรับข้าวต้มหน่อย อย่างเนี้ยคือพระประกาศเองแล้วก็ นิมนต์กันเอง นะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยพระจะชอบไปถามโยมโยมอะไรพระโยมก็ต้องบอกว่าข้าวต้มองค์หนึ่งมาอะไรข้าวต้ม คนที่สามมาข้าวต้มโยมก็เลยพูดทีเดียวจบเลยว่านิมนต์พระคุณเจ้ารับข้าวต้มจะได้ไม่ต้องถามอีก
อยู่ในอนาบัติ
ครับ
สมณภัตตสมโยมหาสมโย มันจะเกี่ยวเนื่อง
ตรง ตรงอนาบัติเกี่ยวกับภัตของสมณะเนี่ย ถ้าหากว่ามีการประเคนพระแล้วอะไรแล้ว เรียบร้อย แล้วก็พระท่านก็นิมนต์มาแบบนี้ โยมนำข้าวต้มมาถวายนะครับเพราะโดยมากเนี่ย โยม ที่นำอาหารมาก็จะถวายแก่ภิกษุผู้เป็นเจ้าหน้าที่รับประเคนแบบนี้ ถ้าหากว่ามีการ รับประเคนอะไรเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่มีโทษ แต่ถ้าหากว่า เกี่ยวข้องกับการพูดถึงภัตของสมณะ คือภัตนั้นต้องเป็นของสมณะจริงๆใช่ใช่นักบวชนอกศาสนา
ไม่เป็นนักบวชนอกศาสนาก็เข้าด้วย
คือในฐานะนี้เนี่ย เราเป็นผู้ นิมนต์ พระเนี่ยก็นิมนต์คือไม่ใช่โยมนิมนต์
อืม
เหมือนกับเป็นการบอกเป็นการแจ้งเตือนให้ทราบ นะ คือนิมนต์ในที่นี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเป็นผู้ที่เป็นทายก ทายกทายิกาที่เป็นคฤหัสถ์นะ นิมนต์ออกเอ่ยชื่ออาหาร
แล้วถ้าหากว่าของนั้นยังไม่ได้ประเคนนะครับจะถือว่าเป็นภัตของสมณะไหม พระโยมที่มา
ไม่เป็นฮะไม่เป็น
ทำบุญเนี่ยส่วนมากเขาจะมาเปิดโรงทาน เขาก็ต้องการถวายทั้งพระภิกษุสามเณรแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาทั้งหมดที่มาร่วมงาน แต่นี้ว่าเวลาที่เขานิมนต์เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในส่วนของวินัยตรงนี้เขาก็จะเอ่ยชื่อ ในส่วนของ อาหาร อย่างนี้นะหรือไว้ฝากโฆษก ประกาศบางทีโฆษกนั้นก็เป็นฆราวาส บางทีก็เป็นพระ เขาก็จะมีการนิมนต์อย่างนี้
ตรงในส่วนขอการครับ ในส่วนที่ โฆษกพิธีกร นะเป็นผู้ประกาศเนี่ย พัดนั้นก็ไม่ใช่ของท่านนะ ไม่ใช่มันจะก็จะไม่เข้ากับอัดคำว่า สมณภัตตะไม่ได้ไม่เข้ากับอัดนั้นหรอกแต่พูดถึงว่าท่านเป็นผู้ประกาศเป็นโฆษกก็ต้องทำหน้าที่นะประกาศเวลาภัตตาการใช่ไหมครับ ในส่วนนี้ แต่เมื่อโยมได้กล่าวไปแล้วมันจะเข้าองค์ตรงที่ว่า นะ เป็นโภชนะที่โยมได้ ได้ ได้พูดได้กล่าวก็มีทางแก้อันหนึ่งที่บอกว่าพระอาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยมีนัยยะ
นิมนต์รับภิกษา
นิมนต์ เวลาโยมนะนิมนต์ควรจะนิมนต์ให้ถูกนะนิมนต์รับภิกษานิมนต์ฉันเช้านิมนต์ฉันเพลอย่างนี้นะ อันนี้จะเบามากเลยก็คือว่าถูกตั้งแต่ต้นไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้ากล่าวไปแล้วพูดไปแล้วพระ ก็แก้ได้อีกโดยในว่านะ พูดว่าอาตมาจะรับ ภิกษาที่สมควรอย่างนี้นะ อาตมาจะรับภิกษาที่สมควรเท่านี้ก็ชื่อว่าเป็นการเปลื้อง ในส่วนที่นะคณะโภชนะในคำนิมนต์ ในคำนิมนต์
คือถ้ามันมีความผิดพลาดไปแล้วเราต้องการที่จะเปลื้องพระภิกษุทั้งหมดได้ไหม อย่างเช่นว่า โยมนิมนต์เอ่ยชื่อภัตไปแล้ว เพราะบางองค์อาจจะไม่ได้ศึกษาในส่วนของพระวินัย มีภิกษุรูปหนึ่งรู้ก็คือว่าภิกษุเหล่านี้ท่านจะรับภิกษาที่สมควรนะโยมนะชื่อว่าเปลื้องตัวเราด้วยแล้วก็เปลื้องภิกษุอื่นด้วยไหม
ใช่ครับเปลื้องทั้งหมดฮะ งั้นเวลาที่โยมเขากล่าวคำถวายเนี่ยผมจะฟังถ้าผมอยู่ในสถานที่นั้น ก็จะบอกโยม พระสงฆ์พระภิกษุจะรับภิกษาที่สมควร บางทีเขาตั้ง ตั้งโต๊ะไว้เป็นแถวแบบ งาน ตักบาตรเทโวแบบเนี้ยก็จะนิมนต์พระไปรับ อาหาร รับข้าวต้มมัดรับอะไรแบบเนี้ย พระก็จะบอกว่าโยม พระภิกษุจะรับภิกษาที่สมควร เราสามารถก็ลงไปรับได้ ท่านบอกวิธีแนะวิธีอยู่นั้นกรณีที่อาจารย์ต่อถามว่าโฆษกผู้ ประกาศนิมนต์ โดยที่โยมนิมนต์บอกว่านิมนต์พระคุณเจ้าที่มาในงานสัมมนานี้เนี่ยมารับข้าวต้มกุ้ยหน่อยข้าวต้มปลาหรืออะไรก็แล้วแต่ภิกษุที่เป็นโฆษกนะชื่อว่าเป็นตัวแทนนะ ของทุกรูปนะและพอนิมนต์มาให้รับเนี่ย ก็หมายความว่ามารับภัตนั่นแหละ ฉะนั้นภิกษุผู้รับมันก็ต้องเข้าใจ เขาบอกอ้าวโยมพระภิกษุก็จะรับภิกษาที่สมควรนะ ตอนที่เราบอกว่าจะรับภิกษาที่สมควรเป็นการบอกโยมนะไอตอนที่เรานิมนต์พระมานี่อันนี้ไม่มีโทษแล้ว
เขาเปลื้องตั้งแต่แรกแล้ว ต้องฝากพิธีกร นะโฆษกด้วยนะครับนะเรื่องของการรับ <laughs> ภิกษาต่างๆนะกล่าวคำเปลื้องตั้งแต่แรกถ้าหากว่าญาติโยมเผลอไปหรือว่าไม่คุ้นเคยเรื่องวินัยรายละเอียดต่างๆก็แก้ไปตามความเหมาะสมมาสมควรนะเจริญพรโยมขอโอกาสอะไร
โยมใส่บาตรทุกวัน พระก็มาบิณฑบาต
แล้ว ถบาตที่หน้าบ้านทุกวันแล้วโอมก็โยมก็เอ่ยชื่ออาหารชนิดนั้นว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่เอ่ยชื่ออาหารนั้นก็ ผิดหรือเปล่าเจ้าคะ
โยมเอ่ยชื่ออาหารได้โยม เอ่ยชื่อได้แต่โยม เวลาที่พระมาถึงที่บ้านโยมแล้วโยมเอ่ยชื่ออาหารบอกแจ้งให้ท่านทราบเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคะ
การการที่จะมี ในคราวที่ โยมนิมนต์พระและเอ่ยชื่ออาหารและบอกให้ท่านรับ บิณฑบาตรับอาหาร ในที่ท่านไปถึงที่แล้วก็ไม่เป็นไร โยมแค่แจ้งให้ทราบอย่างเช่นว่าโยมแจ้งให้ทราบว่าอาหารมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่โยมไม่ได้นิมนต์ท่าน อย่างนี้ไม่มีโทษอะไร
เรียกกล่าวเฉพาะหน้าโยมนะ อาหารมาเฉพาะหน้า ไม่มีโทษนะโยม
ก็ไม่เป็นไรโยมรับบิณฑบาตทุกวัน มันนิมนต์มารับบาตรทุกวันเนี่ยอย่างนี้ไม่มีโทษอะไรโยม พอตอนมารับเนี่ยตอนที่เรานิมนต์เนี่ยมันไม่มีชื่ออาหารอะไรเลยไม่มีไม่มีการระบุ พวกข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อเนี่ยไม่ได้ระบุชื่อโภชนะห้าอย่างใดอย่างหนึ่ง นิมนต์มารับบาตรทุกวันอย่างเนี้ยไม่ไม่มีเอ่ยชื่ออะไร นะ
พอนิมนต์เอ่ยชื่อแล้วเนี่ยถ้าว่าพระไปหนึ่งรูปสองรูปสามรูปก็ไม่ได้มี
ไม่มีโทษฮะ
อาบัติในสิกขาบทนี้โยม ใช่ไหมเพราะว่าพระไปบิณฑบาตเนี่ยคือมันจะต้องมีเขตอุปจาระสิบสองศอกคำว่าคณะโภชนะ ถึงโยมนิมนต์ว่านิมนต์ท่านอาจารย์มารับ ข้าวผัดโยมทุกวันนะท่านไปองค์เดียวอย่างเนี้ย
ไม่เป็นไรโยม
ไม่เป็นไร ท่านมาสองก็ไม่เป็นไรอีก
มาสองไม่เป็นไรโยม
มาสามก็ยังไม่เป็นไรอีก
มาสามก็ไม่เป็นไร สี่พร้อมทั้งสามเณรก็ไม่เป็นไร ถ้าไปสี่รูปนะมีสามเณรไปด้วยไม่เป็นไรสามเณรจะทำให้ นะ พระภิกษุไม่เป็นคณะโภชนะ นะ ถ้าหากว่า สองรูปรับผลอีกรูปหนึ่งไปบิณฑบาตตามปกติของท่านก็ไม่เป็นไรอีก นะฉะนั้น การที่พระภิกษุจะมีโทษในเพราะการรับ บิณฑบาตที่โยมเอ่ยชื่ออาหารเนี่ยก็ต้องเป็นการรับ ที่มีการรับ อาหารของโยมแล้วก็ไป รับอาหารบิณฑบาตในสถานที่ที่โยมนิมนต์ไป นะ ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปอยู่ในระยะสิบศอกในเขตสิบสองศอกนะก็จะมีโทษ มันก็ไม่ได้เป็นนะ แต่ถ้าไม่ใจมันก็มีโอกาสเป็นได้ ฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของ การขบการฉันไม่ว่าจะเป็นในเวลาวิกาลหรือคณะโภชนะก็ดี มันมีความเกี่ยวข้องกับโยมด้วยนะ พระก็ต้องเข้าใจ โยมก็ต้องเข้าใจ ถ้าโยมเข้าใจแล้วเนี่ย จะช่วยพระ ที่ท่านยัง ศึกษายังไม่ถึง หรืออาจจะหลงลืมอย่างเนี้ย เราก็ใช้คำที่มันถูกต้องก็ช่วยไม่ให้ท่านมีอาบัติแต่ถ้าหากว่าท่านไม่รู้ ว่ามันมีอาบัติสิกขาบทนี้เนี่ย เป็นปณติวัชชะหรือโลกวัชชะ เราก็ต้องรู้อีกการฉันคณะโภชนะเนี่ยเป็นปณติวัชชะ เมื่อเป็นปณติวัชชะเนี่ยท่านไม่ ไม่รู้ว่าท่านมีอาบัติ อย่างนี้เนี่ยก็ยังไม่ กั้นมรรคผลนิพพานกั้นสวรรค์ แต่ถ้าเมื่อใดรู้ว่าเฮ้ยวันนั้นโยมนิมนต์ออกชื่ออาหาร และเราก็ไปรับอาหารนั้นฉันเข้าไปโอ้มีอาบัติ ต้องทำคืน ถ้าไม่เอื้อเฟื้อไม่ทำคืนก็จะทำให้มีโทษ กั้นมรรคผลนิพพานด้วยกั้นสวรรค์ด้วย
ครับ ทีนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับว่า ถ้าโยมมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการนิมนต์เอ่ยชื่ออาหารแล้วเนี่ยรู้ว่าไม่ถูกต้อง พอมีสติขึ้นมาโยมบอกว่าขอยกเลิกคำพูดเมื่อกี้นี่นะโยมขอนิมนต์ใหม่ อันนี้เอาคำพูดหลังใช่ไหมครับ
ได้ฮะได้ ถ้าโยม พอนิมนต์ตอนแรกเอ้าออกชื่ออ่านนะพระคุณเจ้ายกเลิกยกเลิกที่โยมนิมนต์นะโยมนิมนต์ใหม่นะฉันเช้าฉันเพล ได้ฮะเพราะตอนที่โยมนิมนต์ไม่ถูกต้องนะพระที่เป็นผู้รับนิมนต์นะจะบอกโยมจงทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้สมควรก่อนเพื่อเตือนสติโยมนั่นเอง เตือนให้โยมรู้ว่าคำพูดที่โยมนิมนต์นะไม่ถูกต้องแล้วนะ พอโยมฟังเข้าใจปั๊บโยมก็จะนิมนต์ใหม่ ให้มันถูกต้องอันนิมนต์รับภิกษาอย่างนี้ใช้ได้ ทีนี้เกี่ยวกับกาลิกนะ กาลิกสิ่งที่จะกลืนกินลงไปโยม นะ เกี่ยวกับ การฉันอาหารในเวลาวิกาลที่จะทำให้ต้องอาบัติ มีอยู่กาลิกเดียวคือ ยาวะกาลิก นะแต่เมื่อสักครู่ได้ยินเรื่องของการพูดถึงพวกยาอะไรเป็นต้น กาลิกสี่นิยม ถ้าหากว่าพระภิกษุจะฉัน ยาวะกาลิกคือประเภทของอาหาร ยามะกาลิกที่เป็นประเภทของน้ำปานะ สัตตหกาลิกที่เป็นเภสัชที่ ฉันได้ในช่วง รับประเคนตั้งแต่รับประเคนไปจนถึงเจ็ดวันฉันเพราะมีเหตุป่วยไข้ไม่สบาย แล้วก็ยาวะชีวิตรับประเคนแล้วก็ฉัน ได้ตลอดชีวิตเมื่อมีเหตุป่วยไข้ไม่สบาย กาลิกทั้งหมดนี้ต้อง ประเคนต้องรับประเคนภิกษุต้องรับประเคน สิ่งของที่โยมให้ นะ ให้แบบ ยังไม่รับประเคน กับให้ที่รับประเคนเนี่ย มันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าให้แบบไม่รับประเคนเนี่ย ภิกษุรูปนั้น ถือเป็นกรรมสิทธิ์ ของตน แต่ฉันไม่ได้ ถ้าให้แบบรับประเคนเนี่ยเป็นของตนด้วยฉันได้ด้วย
มันมันเป็นยังไงครับให้ไม่รับประเคนและให้ รับประเคนเนี่ยผมก็มีแต่เห็นก็ให้รับประเคน
คือมันมี
เป็นยังไงครับ
ของบางอย่าง ที่รับรับประเคนแล้วเนี่ย มันจะทำให้ช่วงระยะเวลาของการเก็บ มันชั่วเช้าชั่วเที่ยง มันไม่สามารถเก็บเลยเที่ยงได้ และบางอย่างมันมานะมันไม่ใช่ฉันได้มาเป็นข้าวสารแบบนี้ฮะ เป็นข้าวสาร พอมาเป็นข้าวสารถ้าเรารับประเคนแล้วเนี่ย ของนั้นเราจะไม่สามารถเก็บ ล่วงเลยไปอีกวันหนึ่งและนำให้โยมไปหุงต้ม มาบริโภคได้
อืม
มันจะทำให้ต้องอาบัติอีกข้อหนึ่งโยม อาบัติในเพราะการเก็บสะสมอาหาร ข้ามคืน ว่ามันมีรายละเอียดแบบนี้นะ
สันนิธิ
เป็นสันนิธิอย่างเช่นว่าโยมนำ นมมาถวายโยม เป็นนมกล่อง จะนมถั่วเหลืองนมอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นนมเนี่ย มันอยู่ในประเภทของอาหาร เป็นยาวะกาลิก แต่ว่าโอ้โหหลายแพ็คเหลือเกิน ถ้ากินหมดนั้นน่าจะมรณภาพอะ <laughs> อาหารไม่ย่อยแน่แต่ถ้าหากว่า รับประเคนไว้ก็เก็บไว้ไม่ได้ ก็เลยบอกอาโยมโยม โยมก็บอกว่าอาโยมถวายท่านอาจารย์นะเชิญพรโยมโยมวางไว้นะ ของนั้น
ชื่อว่าชื่อว่าถวายไหม
ชื่อว่า ชื่อว่าถวาย
ถวายแต่ว่าไม่ชื่อว่าพระรับประเคน
ไม่ชื่อว่าพระรับประเคน ในสิกขาบท นี้เนี่ยของนั้นน่ะชื่อว่าอทินนะของที่เขาไม่ได้ให้
ใน
ในข้อรับประเคน
อ๋อ
ถามว่าโยมให้หรือยัง ให้แล้วแต่ถึงจะให้ก็เรียกของนั้นว่าของที่โยมยังไม่ให้
เพราะว่ายังไม่ได้
เพราะยังไม่ได้รับประเคน